เฮ้ย สองคนนี้มารวมตัวกันได้ยังไงวะ
เหนื่อยไหม ทำงานใช้แรงงานแบบเนี้ย
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ ใช้แรงทำงานก็ดีกว่าใช้ปากถากถางคนอื่น พูดมากๆเนี่ยบางทีก็แสดงออกให้เห็นถึงว่าเป็นพวกไม่มีสมองนะคะ ดีแต่สั่งดีแต่ใช้อำนาจดูโรคจิตนะคะ
ชุดฉันน่ะให้มันดูหรูๆหน่อยนะฉันจะออกไปเดินพรมแดง
จะพยายามให้นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยใส่แต่ของก๊อปของเลียนแบบ เพราะใส่เสื้อผ้าดีๆยังไง ก็ยังดูปลอมเหมือนเดิมนะคะ
คุณน้องคะคุณน้องคะคือพี่พี่ขอเตือนอะไรก่อนนะคะถ้าถ้าคิดว่าสู้ไม่ไหวเนี่ยอย่าฝืนค่ะมันจะแหกไปถึงโบท็อกซ์
รู้แล้วนะพี่แจ๊ค
มีบริการจัดหารองเท้าให้เข้ากับชุดด้วยไหม
ถ้าลูกค้า request มาทางเราก็จะจัดให้ค่ะจะได้ช่วยคุมลุคให้กับลูกค้าด้วยเพราะว่าลูกค้าบางคนรสนิยมแย่เลือกอะไรเองก็พังพวกชอบถมแบรนด์เนมคิดว่าดูดี บางทีก็ถมหนักซะดูเหมือนมาสคอตนะคะ
งั้นช่วยดูรองเท้าให้หน่อยสิ ปกติมีแต่คนหาให้อ่ะฉันจำไม่ได้ว่าใส่ไซส์อะไร วัดรองเท้าให้หน่อยสิ
ฉันด้วย
อ้าว จะรีบไปไหนอ่ะ
นั่นสิ
กฎของแบรนด์เอมิกา ถ้าลูกค้าหยาบคายหรือมีพฤติกรรมต่ำทรามเราจะไม่ขายของให้ค่ะเพราะมันจะเสีย image แบรนด์ของเรา อ๋อ จะแชร์ลงโซเชียลก็ได้นะคะว่าฉันไม่รับลูกค้า เดี๋ยวจะเข้าไปตอบคอมเมนต์เองว่าเพราะอะไร
หยุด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 เลยค่ะหยุดเลย เป็นพี่พี่จะไม่กรีดนะคะเพราะเมื่อกี้ก็หมามากพอแล้ว กลืนลงไปค่ะ กลืนมันลงไป กลืนมันลงไป
ก็แค่เจ้าชู้นิดหน่อยไม่ได้เจ้าชู้บ่อยๆทำไมถูกใจก็ไม่ค่อย